สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่องทอยสมบัติพ่อให้ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับโดยใน EP นี้หลายๆคนคงสงสัยครับว่าด้านหน้าของผมเนี่ยทำไมถึงมีพระพุทธรูปของวัดท่าซุงเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมารีวิวการฝากบูชาวัตถุมงคลจากตึกรับแขกโดยร้านทอยสมบัติพ่อให้นะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับสำหรับด้านหน้าของผมนะครับคือพระบูชาขนาดหน้าตัก5นิ้วจากวัดท่าซุงนะครับด้านหน้าของผมครับคือสมเด็จองค์ปฐมนะครับสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยจะมีด้วยกัน2ขนาดด้วยกันคือ1ขนาดหน้าตัก5นิ้วนะครับ2หน้าตัก9นิ้วนะครับอย่างที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าตัก5นิ้วนะครับโดยสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยจะมีประดับเพชรประดับพลอยเต็มองค์นะครับแล้วแบบนี้ก็คือครึ่งองค์แล้วก็แบบนี้จะเป็นแบบปิดทองธรรมดานะครับราคา สำหรับ5นิ้วเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน 5,000 กว่าบาทนะครับถ้าเป็น9นิ้วเนี่ยมีตั้งแต่ 10,000 กว่าบาทถึง 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นรูปของพระศรีอริยเมตไตรครับแล้วก็เป็นรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำยืนถือไม้เท้านะครับสององค์นี้เนี่ยราคาค่าจัดส่ง ของร้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 บาทต้นๆนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของพระบูชาที่เป็นโลหะนะครับสำหรับด้านหน้าของผมนะครับก็คือวัตถุมงคลจากตึกรับแขกวัดท่าซุงรวมถึงยาสมุนไพรด้วยนะครับรายการแรกที่ผมจะรีวิวก็คือพระหางหมากรุ่นพิเศษครับพระหางหมากรุ่นพิเศษเนี่ยด้านหน้าจะเป็นรูปของสมเด็จองค์ปฐมนะครับและด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปของยันเกาะเพชรอานุภาพของพระหางหมากเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าจะป้องกันอาวุธชีวภาพนะครับรวมถึงป้องกันรังสีนิวเคลียร์นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของด้านเจรจานะท่านบอกว่าถ้าเอาไปติดต่อผู้ใหญ่เนี่ย ต้องเอาพระหางหมากไปด้วยและหลวงพ่อท่านก็แอบแซวเล่นๆกับลูกศิษย์ว่าเนี่ยคนที่มีพระหางหมากของฉันเนี่ยก็สามารถที่จะไปรบที่อิรักได้เลยนะครับอันนี้หลวงพ่อท่านก็แซวเล่นตอนสมัยที่ท่านยังอยู่นะครับถัดมาก็คือพระคำข้าวรุ่นพิเศษครับพระคำข้าวรุ่นพิเศษเนี่ยด้านหน้าจะเป็นสมเด็จองค์ปฐมด้านหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะสร้างพร้อมกับพิธีสมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นพระที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีทั้งปิดทองแล้วก็ไม่ปิดทองด้วยสำหรับองค์นี้เนี่ยมีประวัติเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับก็มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ท่านหนึ่งในสมัยหลวงพ่อนะครับวันตอนแรกๆเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้วันละ 2,000 บาทแต่พอบูชาพระคำข้าวไปเนี่ยจาก 2,000 บาทเนี่ยขายได้ถึงวันละ 7,000 บาทอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับที่นำมาฝากทุกท่านด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของแหวนเพชรจักรพรรดินะครับแหวนเพชรจักรพรรดิผมลืมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าถ้าสมมุติว่าท่านใดที่ไปวัดท่าซุงเนี่ยที่ได้บูชาวัตถุมงคลจากวัดท่าซุงเนี่ย ที่เป็นพระคำข้าวและก็พระหางหมากเนี่ยนะครับก็จะได้ใบฝอยด้วยที่จะเป็นใบที่อาราธนาพระนะครับรวมถึงประวัติต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลของ พระคำข้าวแล้วก็พระหางหมากด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบฝอยนะ ถ้าบูชาจากวัดท่าซุงจะมีใบฝอยทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นผ้าผง1ปีนะครับผ้าผง1ปีมีทั้งแบบปิดทองแล้วก็ไม่ปิดทองนะครับ อันนี้ก็คือพระผง1ปีนะครับ ถัดมานอกจากนี้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นอันนี้คือลูกแก้วมณีรัตนะนะครับ ลูกแก้วมณีรัตนะเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าผู้ที่มีลูกแก้วมณีรัตนะห้อยไว้เนี่ย นอกจากที่จะเอามาเพ่งกสิณสำหรับกรรมฐานเนี่ยก็สามารถที่จะบูชาแล้วก็สามารถที่จะมีลาภมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะสำหรับ อันนี้สำคัญเลยน้ำมันชาตรีนะครับ อันนี้คือน้ำมันชาตรีสำหรับท่านใดที่ไปวัดท่าซุงก็ถ้าไปวิหารแก้ว100 เมตรเนี่ยก็จะพบอันนี้เหมือนกัน อันนี้คือยาหม่องวัดท่าซุงที่เป็นยาหม่องฟ้าทลายโจรนะครับ อันนี้เป็นยาหม่องฟ้าทลายโจรแล้วก็ นอกจากนี้มีอะไรอ่ะอันนี้เป็นตะกรุดพยัญมหาพิชัยสงคราม ซึ่งพยัญมหาพิชัยสงครามเนี่ย ที่วัดหมดไปแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็นส่วนของเศษของพยัญมหาพิชัยสงคราม อานุภาพหลายแรงมาก อานุภาพดีมากๆเลยนะครับ ก็คือจะมีอานุภาพในการป้องกันภัยสงครามต่างๆ ป้องกันสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายนะครับ เคยมีเรื่องเล่าตอนที่ยุคที่ยังมีคอมมิวนิสต์อยู่เนี่ย หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า ถ้าสมมติมีพยัญมหาพิชัยสงครามเนี่ยติดไว้กับธงชาติเนี่ยนะ สามารถป้องกันได้ทั้งฐานทัพเลยนะครับ สามารถป้องกันได้ทั้งฐานทัพเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี อันนี้แหนบนะครับ อันนี้เป็นแหนบนะครับ แหนบสำหรับห้อยพระนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิววัตถุมงคลของหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากฝากบูชาวัตถุมงคลจากตึกรับแขกวัดท่าซุงนะครับ สามารถโทรมาหาผมได้ครับที่เบอร์ 0659146197 ครับหรือติดต่อผมได้ที่ Facebook สมบัติพ่อให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระสุปฏิปันโนวัดท่าซุงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ได้โปรดกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาติดตามคลิปถัดๆไปของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ